กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวก้อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวก้อยห้วยยางก็มีข่าวดีเนาะพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเพิ่นได้ซื้อของมาแจกเนาะพี่น้อง หรือว่าของอยู่ของกินเนาะ เพิ่นก็สิได้ให้ยายก่ายเป็นผู้เสนอเนาะ ให้ยายก่ายเป็นผู้แพ็คเนาะ
ยายก็ดีใจเนาะ มีผู้สนับสนุน แล้ว
ก็เป็นสะพานบุญก็ดีใจเด้อ
ขอเป็นกำลังใจให้ยายคือเก่าหั่นแหละเนาะ สวัสดีปีใหม่
ก็อุดหนุนขนมยายอัน 270,000 กีบ
สาธุ ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ขึ้น
สาวไก่ห้วยยาง เข่งล่าสาวลาวเฮ็ดหยัง พ่อน้องออยกะขัวเป็ดเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะงานกะคึกคื้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะนักเรียนหรือว่าเด็กน้อยเพิ่นก็ออกมาเรียนแถวท่าแหละเนาะ ทางนั้นก็สิตั้งตู้เนาะพี่น้อง ตู้เฮือนสาวก้อยเองเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หาสาวเข่งกับป้า ก็ดีใจดูอยากดามหลังอะนะ นี่เนาะ เพิ่นก็สิเอาบ่วงมางัดเนาะนี่ จัดไป
ยายเพิ่นกะเนาะ
สิแพ็ค เอาขนมยายก่ายแกะสาวไก่ ทางหลัง เอาพู้นละ แล้วก็เอาใส่กัน ทางนี้กระทง ทางนี้กระทง บ่ เอาจกใส่สาวเข่งบัดนี้ โอ้ย ขนมกับหัวใจอีก อุ้ย ผู้เพิ่นเรียนอยู่นอกพุ้นเด้อ ให้เรียนแถวอยู่นอกพุ้นเด้อ
เรียนแต่แถวบ่ สีบ่เรียนบ่ เรียนสี
ยายทางหลังกะผู้ แม่อายุยายจักปีเด้
ยายของแม่ใหญ่ก่ายเนาะ ยายของผา
อันนี้สบายดียาย
ถ่ายคลิป ไผอันนี้ค่ะ FC คุณพ่อบ่
คุณพ่อใจดีจากฝั่งไทยเด้อ
เปิดติล่ะ
ตอนนี้ยายเพิ่นก็เป็นผู้นำเนาะ เพิ่นก็เพชรแจกของกับสาวเข่งล่าสาวลาว นี่ก็สิเป็นลูกลุงเนาะ สบายดีนี่ สายโสดบ่นี่ แม่ฮ้างลูกติด อีตนเพิ่นเด้เนาะพี่น้อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพิ่นนะ แต่อีตนเพิ่นเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้คอเมา ร่างสละโสดบ่เนาะ เอื้อยสาวก้อย เขาดาวข้ามปีลืมสิ่งเก่าๆ ไปเด้อ
โอ้ มีด่วน ตอนนี้เกือบตาย
สาวไก่จัดของด่วนชึ่งบ่ โอ้ย พอสาวก้อยขอโทษ <laughs> สาวไก่บ่มีคู่หั่นนะ
โสดเด้อ อันลูกไก่นี่ยังโสด
สาวเข่งล่าก็โสด เอ้ย ผู้ใดอยากได้เอามาซบเด้อ สร้อยคอนี่
อยู่ประเทศไทยเนาะ ก็หาคนลำๆ
คอก็ว่าง
แน่ก็ให้ผู้นี้แน
มือก็ว่างบ่
เออ
มือก็ว่างบ่
กะบ่ว่าอยากได้รวยกะอยากได้อันแบบว่าลงเฮือนกะบ่ได้ยาก
จริงจังอะ
ซื้อรถมาแล้ว แม่นความป้าได้ป้าว่า
ป้าสนับสนุนได้เนี่ย นี่ก็แจกขนมเอานมมือเอาลูกนมมือเอา ได้ละออกเด้อได้ละออกเด้อ
เฮ้ยอันนี้ได้
ไปเออได้ละไปลูกพี่ย่างกลับมาพี่
พี่ย่างมาพี่ย่างออกมาย่าง
อ้าวอีนางได้แล้วลูกอีนางได้แล้วเอาไปไหม เอาไอ้แฮนออกลูกเอาออกเอาออกเออ เอาออกออกมานี่เอาออกลูกเอาออก นมมือเอาแล้วออกลูก เออเอาออกแน่ย่าเอาออกแน่เออ เออไปวันนี้ได้ก็คนป้าน้องแพร <laughs> น้องแพรกินกระแลม <laughs> ไปเลยไปเลย เอาเข่าทีมเข่าคิว เข่าแถวหลังเลยเข่าแถวหลังเลย
ชิวกูชิมัดละบ่
เอาเข่าเข่าเข่ายังบ่เบิดให้ออกมาเลยเลย โนโนโนมีแต่เลียนแถวทางหลังปุ่น <laughs> เข่าคิวเดียวเด้อสองคิวบ่ได้อีนางบ่เอาลูกออกมา ออกมาลูก
มาพี่ เข้าผู้ใหญ่ก็เข้าได้นี่
ผู้ใหญ่ก็เข้า
ผู้ใหญ่ก็เข้าได้
ช่องคือเบาแท้
แจกซองเนาะพี่น้องให้คนแก่คน
ยายเพิ่นกา
มาหางแถวนะ
ต่อแถวเด้อ
ต่อแถวอีกบ่
สวัสดีจ้า
ยายที่นี่ เราอันนั้นแล้ว ให้ร่ำให้รวย
ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ บ่โคกัน
เด้ เช็ด บ่ไปฮอดใส่ซ้ำ
เด้
ไป
อ้าวเบิดแล้ว
อ้าววันนี้ช่องคือเบาแท้
เลิก
ยังใหม่ๆเลยออก
ก็มีเนาะ ยายของยายไก่เองเนาะแม่ใหญ่จูมเนาะ
ไปได้ซองเนาะ
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังใดอยู่ทางในมันเอ้า
จกออกให้หมู่เบิ่งเด้อ
รุ่นเบิ่งดูได้ลายบ่เบิ่ง รุ่นเบิ่งดู
ต้องอันนั้น
เจ้าจำปองเอ้ย นี่
พ่อใหญ่ได้แล้ว
ขอบคุณขอบคุณให้กำลังใจเพิ่นแน่ให้เพิ่นเฮงๆรวยๆเด้อ
ยังหัวคนแจกได้ซะเนาะ
จังว่า
แล้วก็ฮะ
ขอบใจเลยนะเด้
เอ้ยสาธุ
ของอันนี้ก็ของ
ของ
อันแม่ใหญ่ไก่เองเนาะก็เป็นยายของพากับบ่ฮู้ว่าในซองมันสิมีซำใด ยายเออ